ละครชีวิตรัก รักต้องอ้วนตอนพิเศษ จากความเดิมตอนสุดท้าย ใบหม่อนแต่งงานกับเตวิท หลังแต่งงานทั้งคู่แยกบ้านมาอยู่ต่างหาก ทั้งคู่มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อใบตอง หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม ช่างพูด เป็นที่รักของปู่กับยาย และยิ่งคุณยายทวดถมทองก็ยิ่งเห่อเหลนคนนี้ ราวแก้วตาดวงใจ เช้านี้ใบหม่อนทำอาหารให้ลูกและสามีกินเหมือนทุกวัน ใส่ผักเยอะๆ ยายใบตองชอบกินผัก ส่วนเตวิทชอบกินเนื้อ ฮ่า มีความสุขจริงๆ ชีวิตของแม่บ้านเนี่ย <laughs> ได้ทำกับข้าวให้ลูกและสามีกิน แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ลาลาลา ลาลาลา หลังจากทำอาหารเสร็จ ใบหม่อนจึงขึ้นไปบนบ้านไปปลุกใบตอง ที่งัวเงียไม่อยากลุก แม่จ๋า ใบตองขอนอนอีกนิดได้ไหมคะคุณแม่ ไม่ได้ลูกไม่ได้ สายแล้ว ต้องไปโรงเรียนนะจ๊ะ <laughs> ไม่ไปไม่ได้ละคะคุณแม่ ใบตองไม่อยากไป ไม่ได้จ้า ลูกต้องไปเรียน ไปเรียนวันแรกต้องไปแต่เช้านะจ๊ะ แต่หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูอยากอยู่กับแม่ ไม่ได้จ้ะ เป็นเด็กต้องไปโรงเรียน แล้วก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ น้องใบตอง เบื่อจังเลย ใบตองบ่น แต่ก็ยอมลุกไปให้แม่ช่วยอาบน้ำแต่งตัวแต่โดยดี เตวิทที่รออยู่ข้างล่างจึงเดินเข้ามาถาม สาวๆ เสร็จกันหรือยังเอ่ย พอหิวข้าวแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะคุณพ่อใกล้เสร็จแล้ว เด็กหญิงยิ้มแฉ่งแล้วรีบออกไปหาพ่ออย่างประจบประแจง ใบหม่อนมองตามสองพ่อลูกไปอย่างมีความสุข ผ่านมาแล้วหลายปี เตวิทก็ยังเป็นสามีที่ดีกับเธอเสมอมา ตอนนี้แมวเองก็แต่งงานไปแล้วกับคนต่างชาติ ไปอยู่อเมริกา นานๆจะกลับมาเยี่ยมบ้านเสียทีหนึ่ง ทั้งคู่ยังไม่มีลูกด้วยกัน ยังชอบเที่ยวไปตามที่ต่างๆ โชคดีที่สามีรวยมาก พาแมวเที่ยวรอบโลกจนเริ่มเบื่อไปแล้ว ส่วนสาวิกาแต่งงานและหย่ามาแล้วสามครั้ง คนสุดท้ายเป็นชายแก่แต่รวย อายุกว่าหกสิบปี แต่มีเงินซื้อของหรูๆ ให้สาวิกาใช้ไม่เคยขาด เสี่ยคะเสี่ยซื้อน้ำหอมให้สานะคะ สาอยากได้น้ำหอมขวดนี้ เอาสิจ๊ะ อยากได้อะไรก็เลือกเอาเลย สวัสดีค่ะคุณสาวิกา เสี่ยวันลบ อยากได้อะไรสั่งมาได้เลยนะคะ ดิฉันจะบริการเต็มที่ค่ะ เอาน้ำหอมนะคะ เอาทุกกลิ่นเลย โอ๊ย ได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณสาวิกา เสี่ยขา นอกจากน้ำหอมแล้ว สาอยากได้กระเป๋า เอาสิจ๊ะ เสี่ยใจดีที่สุดเลยค่ะ สารักเสี่ยนะ ทางด้านครอบครัวของใบหม่อนกำลังวุ่นวายกับลูกสาว ครอบครัวของลิลลี่กับพีทก็เช่นกัน หลังแต่งงานทั้งคู่มีลูกชายคนหนึ่งชื่อวิล วิลเป็นเด็กซนมาก เล่นเอาพ่อกับแม่ปวดหัวไปหมด ลิลลี่ยังทำงานเป็นนักข่าวทำสายบันเทิง วิลจึงอยู่ในความดูแลของคุณนายสวยสีและแตงอ่อน ส่วนพีทผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลัง ทำให้ต้องเจอสาวๆสวยๆมากมาย จนลิลลี่อดหึงไม่ได้ นิยายเรื่องนี้น่าสน ไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำละครดีกว่า น่าจะดี โอ้ นิยายผีเรื่องนี้น่าสนใจมากกว่า เดี๋ยวให้เลขาติดต่อไปซื้อกับนักเขียน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวีรดา มาแคสบทนางเอกค่ะ อ๋อ สมัครกับเลขาผมได้เลยนะครับ แต่วีอยากสมัครกับพี่พีทนี่คะ วีรดาเรียกพีทอย่างสนิทสนมจนชายหนุ่มแปลกใจ แล้วหญิงสาวจึงหัวเราะ นี่พี่พีทจำวีไม่ได้เหรอคะ ขอโทษครับ ผมจำไม่ได้จริงๆ โธ่ วีน้อยใจนะคะ วีรดา หรือว่ายายวีจอมโกะที่พี่พีทเคยเรียก วีเป็นน้องสาวพี่รุ่งนี่คะ ฟ้ารุ่ง ฮะ ยายวี นี่โตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พีทหัวเราะแล้วส่งยิ้มเป็นกันเองให้ โตเป็นสาวแล้วนะสิคะ ว่าแต่พี่พีทจะให้บทนางเอกวีไหมนะ คงให้กันโดยไม่ได้แสดงความสามารถไม่ได้หรอกค่ะ คนอื่นเขาต้องผ่านการแคสหลายขั้นหลายตอน บริษัทเราไม่มีการใช้เส้นสายนะคะ ลิลลี่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าบูดบึ้ง วี นี่พี่ลิลลี่ แฟนพี่ สวัสดีค่ะ วีรดาส่งยิ้มให้ แต่ลิลลี่รู้ดีว่ารอยยิ้มแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่ ฟ้ารุ่งยอมรามือไปแล้วเพราะมีแฟนใหม่ และเห็นว่าพีทไม่กลับไปคืนดี แต่ยังส่งน้องสาวมา หน่อย อย่าคิดว่าเธอไม่รู้ทัน ค่ะ สวัสดี พีทคะ น้องวิวรออยู่ แกหิวแล้วนะคะ เร่งแม่ให้ขึ้นไปตามพ่อ ได้สิจ๊ะ งั้นพี่ขอตัวพาลูกเมียไปกินข้าวก่อนนะวี มีอะไรวีก็แจ้งกับเลขาพี่ได้เลย พีทบอกแล้วออกไปพร้อมลิลลี่ วีรดามองตามอย่างเจ็บใจ พี่สาวเธอจ้างด้วยเงินห้าแสนบาทให้แย่งพีทมาจากลิลลี่ ทำไม่ได้แบบนี้เธอก็ชวดเงินรางวัล ที่โรงเรียนอนุบาลทั้งใบตองและวิวก็มาเรียนวันแรกด้วยกัน แค่วันแรกทั้งคู่ก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว เล่นด้วยกันทั้งวัน หลังเลิกเรียนก็ชวนกันออกมาเล่นสนามเด็กเล่น สนุกจังเลยวิว <laughs> นั่นน่ะสิ สนุกมากเลยอ่ะใบตองวิฉันว่าเราไปเล่นตรงนู้นกันไหม เอาสิ ตรงไหนก็ได้ สนุกหมด <laughs> สนุกจัง ไม่อยากให้แม่มารับเลยเนี่ย นั่นน่ะสิ ฉันก็ไม่อยากให้แม่มารับแล้ว ตอนแรกเมื่อเช้าฉันไม่อยากมาเลยนะวิว เราก็เหมือนกันขี้เกียจตื่นเช้า <laughs> ไม่ไกลนั้นใบหม่อนกับลิลลี่มารับลูกแล้วเจอกัน ทั้งคู่เห็นเด็กๆเล่นด้วยกันก็หัวเราะอย่างมีความสุข ลูกคุณหรือคะ ใช่ค่ะ ชื่อใบตอง ลูกชายคุณก็น่ารักนะคะ สนมากกว่าค่ะ ปกติวิวไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้หญิง แปลกมากเลยนะคะ เล่นกันน่ารักจริงๆ ลิลลี่หัวเราะแล้วมองเด็กทั้งสองอย่างเอ็นดู แต่พอได้ยินลูกชายพูด ก็นิ่วหน้า ใบตอง เราเป็นแฟนกันนะ บ้าเหรอ เรายังเด็กอยู่ เด็กก็เป็นแฟนกันได้ โตขึ้นแล้วเราค่อยแต่งงานกัน ก็ได้ สัญญานะ ว่าวิวจะแต่งงานกับเรา ห้ามแต่งกับคนอื่น แน่นอน เราสัญญา ตายแล้ว ขอโทษด้วยนะคะคุณใบหม่อน ลิลลี่มองลูกชายอย่างอ่อนใจ พ่อก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่รู้ลูกติดนิสัยนี้มาจากไหน ใบหม่อนเองก็ทำหน้ายุ่งกับคำตอบรับเป็นแฟนง่ายๆของลูกสาว ใบตองนะใบตอง ไม่เล่นตัวเลยลูกคนนี้ ดีนะที่เป็นแค่รักแบบเด็กๆ ใบหม่อนกับลิลลี่เดินไปหาเด็กๆ แล้วชวนกันเล่นสนามเด็กเล่นด้วยกันก่อนกลับ ทั้งสองครอบครัวแฮปปี้มีความสุข จนตัวร้ายหาทางแทรกแซงไม่ได้ ขอแค่สถาบันครอบครัวเข้มแข็ง ไม่ว่าจะมีมือที่สามสี่ห้าก็ไม่มีใครเข้ามาทำลายได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนพิเศษ ตามคำเรียกร้องของผู้ชมค่ะ ตักทำให้แล้วนะคะ โดยมีทั้งครอบครัวของใบหม่อน และก็ครอบครัวของลิลลี่ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ถ้าประทับใจในช่องนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูช่องอื่นๆของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือ Sim Story และต้นสนฟิล์มค่ะ ลงเอาไว้เรื่องลูกเขยหัวทอง แล้วก็ลูกรักลูกชังนะคะ ใครหาช่องไม่เจอพิมพ์ชื่อเรื่องเลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาให้ชมกันค่ะ รับรองว่าสนุกฟินไม่แพ้สะใภ้ไฝดำแล้วก็รักต้องอ้วนค่ะ คลิปนี้ตักลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ